สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Merry Christmas นะคะทุกคนวันนี้วันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ที่เยอรมนีเขาก็จะ เหมือนเป็นวันที่เขาเลี้ยงฉลองคริสต์มาสนะคะ บางบ้านเนี่ยเขาแกะของขวัญไปเสร็จแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวาน บางบ้านก็ยังบางบ้านก็แกะวันนี้นะคะ วันนี้ก็เหมือนกับเป็นวันแบบรวมญาตินะทุกคน อาหารหลักที่เขาจะทานกันในวันคริสต์มาสนะคะ ก็เป็นเป็ดอบ แล้วก็จะมีอย่างบ้านบูเป้เนี่ยชอบทานเป็น เขาเรียกอะไรนะ Rotkraut ก็คือผักเป็นหัวกะหล่ำสีม่วงนะคะก็คือซอยๆให้มันแบบว่า เหมือนกับ ใส่ผักสลัดนะคะ ให้มันเล็กๆหน่อยนะ แล้วก็ต้มใส่กับแอปเปิลนะ แล้วก็ใส่ไวน์ด้วยหรือเปล่าปูเป้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็คือปูเป้ไม่เคยทำแต่ว่ารสชาติของมันที่ออกมาเนี่ย ทานกับเป็ดมันจะช่วยดับความเลี่ยนของเป็ด เพราะว่าเป็ดเนี่ยมันจะมีความมันค่อนข้างเยอะ แต่โดยส่วนตัวปูเป้ชอบความมัน <laughs> ชอบกินมันอยู่แล้วนะคะ แล้วไอ้เจ้าหัวผักกาดต้ม มันจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวหวาน พอมากินกับ ตัวเป็ดอบคือมันเข้ากันมากค่ะทุกคนเป็นรสชาติแบบถ้าคนไทยได้ลองทานก็คือ รสชาติที่คนไทยทานได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราก็จะกินตอนนั้นแหละค่ะ เป็นเป็ดอบกับ Rotkraut นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มแล้วแต่ใครชอบดื่มอะไรส่วนตัวปูเป้ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะปูเป้ก็จะดื่มเป็น น้ำโค้กหรือไม่ก็เทอะไรธรรมดาทั่วไปค่ะ วันนี้ก็คิดว่าทุกบ้านน่าจะทานเมนูคล้ายๆกันนะ ไม่ได้ต่างไปจากกันมากนะคะ อาจจะมีเมนูอื่นเสริมมาบ้าง ถ้าเป็นบ้านคนไทยปูเป้คิดว่าก็น่าจะมีส้มตำตำปูปลาร้าหรือว่าพวกเป็นพวกประเภทยำเนาะมาทานเล่นกัน ระหว่างวันด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะทานกันเกือบ ถ้าฝรั่งเขาก็ทานสองมื้อนะปูเป้คิดว่านะ ก็มี ก็อาจจะเป็นกาแฟชากาแฟถัดจากมื้อเป็ดอบนะ แต่คนไทยเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วทานทั้งวันนะ <laughs> ก็จะกินกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่ตลอดเวลาทั้งวันเนาะอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ กินไม่อิ่มกินได้เรื่อยๆเนาะอาหารไทยมันไม่ได้หนักท้องมากนะคะ มันก็จะกินแบบเรื่อยๆ วันนี้แม่ ยกหน้าที่การเป็นกุ๊กให้กับ แฟนของปูเป้นะคะ วันนี้แฟนปูเป้ก็เป็นคนทำกับข้าวอบเป็ดตอนนี้เขาก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็ดอยู่ในเตาอบแล้ว ส่วนแม่กับแฟนเขานะคะ ก็พา น้องธันวาไปเดินเล่นนะคะ ข้างนอก วันนี้แอบมีหิมะตกมาด้วยโปรยๆนะ ชิ้นใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวจริงๆประมาณ 2-3 นาทีก็หายไปเลย อุตส่าห์ดีใจว่าแบบ จะตกทั้งวันไม่ใช่นะคะ วันนี้ก็ตกนิดเดียวเห็นแค่นิดเดียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ ว่าอาหารของเราหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ และนี่คือโฉมหน้าพ่อครัวของเรานะคะ ของขวัญของน้องลีวี่นะคะ เป็น รถ BMW
Zwei.
ตอนนี้ก็เริ่มหิวแบบเบาๆแล้วนะคะ <laughs> อยากจะกินเป็ดแล้ว วันนี้ก็กินอาหารเช้าไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่กล้ากินเยอะไง อยากจะเหลือพื้นที่ในท้องไว้เยอะๆเพื่อจะกินเป็ดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเป็ดในเตาอบนะ อาจจะเหลืองแล้วตอนเนี้ย เป็ดยังไม่ได้เลยค่ะ สีมันยังแบบว่าซีดๆอยู่เลยอ่ะ
Jungs, bin da mal raus. Mauro, kommst du heute Abend wieder?
อาหารมันจะอร่อยไหมเนี่ย ทำไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วย ฮะป๊าป๊า เดี๋ยวปูเป้จะเปิดให้ทุกคนดูนะคะ ช้าดาวิดเอามาครับ
Aber schade.
ยังไม่เหลืองนะคะ รออีกนานอยู่
Hm?
ค่ะวันนี้เราก็อิ่มหนำสำราญกันมากเลยนะคะ ทานไปค่อนข้างเยอะมาก ตอนนี้หนังตาเริ่มตกแล้ว ทานเยอะก็จะง่วงนอนนะคะ หวังว่าทุกคนจะอิ่มหนำสำราญเหมือนบ้านเรานะคะ ทานไปค่ะเยอะๆ วันนี้วันเดียว ปีหน้าเราค่อยลด ไม่ต้องไปกลัวอ้วนนะคะ ทานเยอะๆ ทานให้อร่อยให้แบบสุขภาพจิตเรามันดีอะค่ะ แบบว่ามีความสุขกับการกินนะคะ enjoy eating ปีหน้าค่อยลดค่ะ ไม่ต้องไปแบบอดๆในวันเทศกาลนะคะ ทานไปเลยเยอะๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็ Merry Christmas นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อาจจะเป็นคลิปวันปีใหม่เนาะ ถ้าเกิดว่ามีพลุมีอะไรเงี้ย ปูเป้ก็จะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย